นาทีฉุกเฉินเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ร้านทองแห่งหนึ่งใจกลางเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ประทุมวันนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เพื่อมาทำงานที่ร้านแก๊ส
ขี่เข้ามาเรื่อยๆคือได้ยินเสียงดังโวยวายเลยเราพอมองเข้าไปในร้านก็เห็นเขาสองคนนะคะโจรกับเจ๊เจ้าของร้านเขากำลังแบบเหมือนกำลังสู้กันเถียงกันอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อเห็นคนร้ายชิงทองวิ่งหนีออกมาจากร้านประทุมวันจึงส่งเสียงร้องตะโกนให้คนช่วย
จอน จอน
พนักงานร้านแก๊สทั้งสี่คนที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบวิ่งตามคนร้ายไปทันที
ผมก็อยู่ข้างในอยู่ข้างในก่อนได้ยินเสียงก็คือไม่มีเรื่องอะไรกันแต่ออกมาได้ยินว่าโจรก็เลยเอาเห็นเขาวิ่งไปนู่นก็เลยวิ่งตามไปแต่ผมลัดไปทางวัด เพราะเป็นทางลัด
ช่วยด้วยโจรโจรปล้นร้านทองโจร
พนักงานร้านแก๊สทั้งสามคนได้วิ่งไล่กวดคนร้ายไปโดยมีสาครวิ่งนำเป็นคนแรก
พอดีผมนั่งอยู่หน้าร้านรอออเดอร์แก๊สเข้าน้องสาวเขาตะโกนเรียกโจรโจรโจรผมก็เลยวิ่งตามโจรออกไป
โจรโจร โจร
พอดีจะถึงตัวแล้วเห็นมีดของโจรผมก็ถอยออกมานิดนึงก็ตั้งหลัก
โจร โจร โจร
ในระหว่างที่หลบหนีคนร้ายได้วิ่งผ่านหน้าร้านซ่อมรองเท้าของกฤษณะ ทันทีที่เห็นช่างซ่อมรองเท้ารายนี้จึงตัดสินใจรีบวิ่งออกมาช่วยจับตัวคนร้ายด้วยอีกคน
พนักงาน แก๊สครับวิ่งไล่คนร้ายมาครับตะโกนขอความช่วยเหลือครับก็เลยลุก ลุกวิ่งตามเขาครับ
จากประสบการณ์ที่กฤษณะเคยเป็นนักกีฬาวิ่งของโรงเรียนจึงทำให้เขาวิ่งเร็วและแซงนำทุกคน
เห็นครับเห็นเขาถือมีดอยู่ครับไม่กลัวครับตอนนั้นคิดว่าจะจับให้ให้ได้อย่างเดียวครับ ช่วยด้วยครับช่วยจับโจรหน่อยครับขโมยทองครับช่วยด้วยครับตอนวิ่งตามมันก็น้องเขารูปร่างเล็กด้วยครับคิดว่าไงต้องทันแล้วก็น่าจะสู้ไหวครับ
เมื่อมาถึงหน้าสถานีรถไฟอุตรดิตถ์คนร้ายได้วิ่งข้ามถนนมายังบริเวณหน้าวัดท่าถนนมีเพียงกฤษณะที่ยังวิ่งไล่ตามจับคนร้าย
นั่งขายพระอยู่หน้าวัดนะฮะ ก็เขาวิ่งพอดีเขาวิ่งผ่านกันมาเขาตะโกนร้องให้ช่วยครับตกใจเหมือนกันเขาตะโกนมา ตะโกนมาแบบสุดเสียงเลยครับผมก็เลย ลุกขึ้นไปวิ่งตามเขาครับเข้าไปช่วย
ขณะที่กฤษณะและณรงค์ฤทธิ์วิ่งไล่ติดตามคนร้ายเข้ามาในบริเวณวัดก็เป็นช่วงที่ชัยเลิศวิ่งเข้ามาอีกทางหนึ่ง
ผมผมวิ่งคือผมวิ่งไม่คิดชีวิตเลยไงผมลืมตัวผมอ้วนเลยนะผมวิ่งเนี่ย ผมวิ่งหลิวเลย ผมวิ่งตามทีหลังเขาอีกแต่ผมไป ไปถึงก่อน
คนร้ายพยายามหนีสุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถสลัดพลเมืองดีที่ไล่ติดตามได้
เสียหลักปุ๊บเขาหน้าคว่ำลงไปมีดเขาหลุดมือครับ
จังหวะที่ล้มนั่นคือผมก็กระโดดตะครุบครับตะครุบข้างข้างหลังเขาครับคือเขานอนคว่ำหน้าครับผมกระโดดตะครุบครับ
ด้วยระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรที่คนร้ายวิ่งหลบหนีมาจึงทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าและหมดแรง พลเมืองดีทั้งสามจึงช่วยกันจับกุมตัวคนร้ายไว้ได้
ที่แผงค้าเขายืนประกบให้ครับ
อ่อนแรงแล้วครับอ่อนแรงด้วยหน้าเหลืองซีดเลยแล้วครับ
และคนร้ายที่ก่อเหตุชิงทองจากร้านทองเจริญไทยรายนี้ก็คือนายชัยรัตน์นาคคำอายุสิบเก้าปีซึ่งเป็นชาวเมืองอุตรดิตถ์พร้อมสร้อยทองของกลางที่ชิงไป
ก็จะมาซื้อสร้อยห้าบาท
ซื้อสร้อยห้าบาท
ก็ประมาณแสนกว่า เขาบอกไปบอกแม่เขา
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่านายชัยรัตน์ได้ทำทีเข้ามาขอซื้อทองในร้านถึงสามรอบก่อนตัดสินใจปีนเข้ามาชิงทองในตู้แม้เจ้าของร้านพยายามขัดขวางโดยเลื่อนประตูกระจกปิดไม่ให้ชัยรัตน์หยิบทองแต่เมื่อเห็นอาวุธมีดในมือของชัยรัตน์เจ้าของร้านจึงยอมปล่อยให้เขาหยิบทองสามเส้นเส้นละห้าบาทหนีไป
ก็ไม่เคยนะครับ ก็เพิ่งจะเคยเจอแล้วครับที่เนี่ยมาอยู่ที่นี่เพิ่งเคยเจอ
สาเหตุของการชิงทองในครั้งนี้ก็เพราะชัยรัตน์ต้องการนำทองไปเป็นสินสอดในวันแต่งงานเจ้าสาวนั่นเอง
ก๊อฟหนอทองเข้ามาเหรอ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมไม่บอกพ่อ
ไม่มีทำไมไม่ ไม่มีก็ไม่ต้องไปแต่งมันคือเขาขอทองบาทหนึ่งกับเงินห้าหมื่นยังไม่มีตังค์
มาวันนี้ว่าเนี่ยผมมาเอาขันหมากตามมาเนี่ยโทรนัดนะว่าอยู่ตรงกันตรงนี้ตรงกันตรงนี้เนี่ย เออจะแต่งงาน
คือเขาขอแพงไงไม่มีเงิน
ไม่มีไม่บอกถามว่ามีไหมมันบอกว่ามี เขาว่าจะมาซื้อของจะไปแต่งงานวันนี้เนี่ยผมเอาขันหมากมาเนี่ย แล้วเราแล้วทำทำไมไม่ไปบอกพ่อบอก
ไม่มีก็บอกที่ลูกจะได้ไปบอกเขาไม่มี
มาทราบตอนที่แม่แม่ของคนร้ายวิ่งมาครับน่าจะเอาเอาทองไปแต่งงานกับแฟนครับก็สงสารน้องเขาไม่น่าไม่น่าตัดสินใจเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่กับพ่อค่ะ
พ่อเนี่ย
คิดสั้นอย่างนี้ลูกชายชื่ออะไร
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็น่าจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบจึงทำให้ตัดสินใจผิดพลาดส่งผลให้ชัยรัตน์ต้องหมดอนาคตครับ
ขอบคุณอาช่างทำรองเท้าแล้วก็เด็กร้านแก๊ส ร้านจิรศักดิ์ค่ะที่ช่วยวิ่งตามและทุกๆคนที่ช่วยวิ่งค่ะ ช่วยตามจับโจรให้พร้อมทั้งตำรวจด้วยค่ะ
ไม่เคยคิดมาก่อนครับ มันเป็นเหตุเฉพาะหน้าครับ ที่ที่เขาตะโกนเรียกมาเราแบบขอความช่วยเหลือเราก็ต้องช่วยครับก็อยากให้คนช่วยเหลือครับเวลาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรอะไรอะไรที่ช่วยได้ก็คงจะช่วยกันครับ
หากคุณมีเรื่องราวเตือนภัยติดต่อมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้หรือทางนาทีฉุกเฉินแฟนเพจ นาทีฉุกเฉิน